สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะภูจะมาพูดถึงเรื่องกรอบแว่นตาแบรนด์ Lindberg กันค่ะ Lindberg นะคะเป็นกรอบแว่นตาแบรนด์ระดับโลกนะคะ ที่ผลิตในประเทศเดนมาร์กค่ะ เขามีจุดเด่นในเรื่องการออกแบบดีไซน์กรอบแว่นได้ด้วยตัวเอง มีนวัตกรรมการผลิตและออกแบบแว่นนะคะ ขั้นสูง โดยมีความเฉพาะที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ค่ะ และรวมทั้งมีจุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักเบา แข็งแรง ทนทาน ใส่ได้นาน สีหลุดลอกได้ยาก เนื่องจากของกรอบแว่น Lindberg นะคะ เขาจะมีการผลิตแว่นตา โดยใช้ขั้นตอนการเร่งปฏิกิริยาทางไฟฟ้า ในการเปลี่ยนสีของตัววัสดุไทเทเนียมค่ะ ให้เป็นสีต่างๆ ซึ่งจะทำให้สีนะคะ ไม่มีทางหลุดลอกได้ง่ายนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ตัวแว่น Lindberg นะคะ สามารถเลือกสีของกรอบแว่นได้ตามใจชอบค่ะ โดยสามารถเลือกตามสั่งได้ทุกส่วนของตัวกรอบแว่นได้เลยค่ะ และสำหรับดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแว่น Lindberg นะคะ มีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเด่นในเรื่องของกรอบแว่นนะคะ ที่ทำมาจากลวดไทเทเนียม มีความเรียบง่าย แต่ผลิตได้ค่อนข้างยากค่ะ เนื่องจากต้องมีการดีไซน์กรอบนะคะ อย่างประณีตและพิถีพิถันค่ะ เพราะกรอบแว่น Lindberg นั้นนะคะ เขาไม่มีน็อตหรือสกรูแม้แต่ตัวเดียวในกรอบเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งกรอบแว่น Lindberg นะคะ เขาจะใช้วัสดุระดับพรีเมียมค่ะ เป็น pure solid นะคะไทเทเนียมที่มีคุณสมบัติของ hypoallergenic ที่ไม่มีส่วนผสมของนิกเกิลค่ะทำให้ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการแพ้วัสดุนะคะ สามารถสวมใส่แว่นแบรนด์ Lindberg ได้ไม่กังวลการแพ้แน่นอนค่ะ และสำหรับเนื้อของวัสดุของกรอบแว่น Lindberg นะคะ มีด้วยกันดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะสำหรับเนื้อแรกของตัวกรอบแว่น Lindberg นะคะ นั่นก็คือเนื้อวัสดุไทเทเนียมค่ะ เขามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามาก ทนทาน ยืดหยุ่นและทนต่อการกัดกร่อนและปรับดัดได้ง่ายค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ เป็นเนื้อวัสดุอะซิเตตค่ะ เป็นพลาสติกที่ผลิตจาก cotton fiber 70% เป็นวัสดุที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ ตัวเนื้อวัสดุจะมีความเงางาม มีสีสันที่สดใส สีชัดเจน และมีน้ำหนักที่เบาค่ะ ค่ะ และสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่สงสัยว่าทำไม Lindberg นะคะ ถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้นะคะครูจะ list มาให้กัน 5 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ เขามีความทนทาน แข็งแรง ยืดหยุ่นได้มากนะคะ ไม่กัดกร่อน และที่สำคัญนะคะ ไม่ทำให้เกิดการแพ้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ตัวกรอบแว่น Lindberg นะคะ เขาไม่มีสกรูนะคะน็อตหรือหมุดย้ำไม่มีรอยเชื่อมค่ะ ข้อ 3 นะคะ ตัวกรอบแว่น Lindberg นะคะ มีน้ำหนักที่เบามากนะคะ เพราะตัวกรอบแว่นนะคะทำมาจากไทเทเนียมแท้ที่มีความเบาค่ะ อีกทั้งยังไม่มีน็อตหรือสกรูของตัวแว่นนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ตัวแป้นจมูกของตัว Lindberg นะคะทำมาจากซิลิโคนเกรดทางการแพทย์ค่ะ และอะคริลิกนะคะทำให้ตัวนี้ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ 5 นะคะ การออกแบบของกรอบแว่น Lindberg นะคะเขามีเอกลักษณ์และความโดดเด่นนะคะ ทั้งเรื่องของกรอบขาและสีรวมถึงรูปแบบต่างๆนะคะ ที่สามารถออกแบบได้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป้จะมาพูดถึง Lindberg 10 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นที่ 1 นะคะจะเป็น Air Titanium ค่ะ ซึ่ง Air Titanium นะคะจะเป็นรุ่นแรกของ Lindberg ค่ะ แล้วก็จะเป็นรุ่นแรกของโลกที่เป็นไร้กรอบค่ะ และรุ่นที่ 2 ค่ะจะเป็น Air Titanium Rim ซึ่งจะพัฒนามาจาก Air Titanium ค่ะ ซึ่ง Air Titanium Rim นี้นะคะจะเป็นลวดไทเทเนียมค่ะ ซึ่งจะให้ความแข็งแรง รุ่นที่ 3 ค่ะก็จะเป็น Spirit ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นไร้กรอบค่ะที่ให้ความคลาสสิกแล้วก็ดีไซน์ได้หลากหลายแบบด้วยนะคะรุ่นที่ 4 ค่ะจะเป็น Strip ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะจะเป็นการเซาะร่องทั้งหมดค่ะ ซึ่งให้ดีไซน์ได้หลากหลายแล้วก็ได้หลายแบบด้วยเหมือนกัน รุ่นที่ 5 ค่ะก็คืออะซิทาเนียมค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีความโดดเด่นพิเศษก็คือเป็นอะซิเทเนียมค่ะ ที่ผสานกับไทเทเนียมได้อย่างลงตัวค่ะ รุ่นที่ 6 ค่ะก็จะเป็นรุ่น Now ค่ะ มีความโดดเด่นดีไซน์เก๋ค่ะ และที่สำคัญมีสีสันหลากหลาย แล้วก็กรอบเนี่ยยังโปร่งแสงด้วยค่ะ รุ่นที่ 7 ค่ะ Tin Titanium ค่ะ ซึ่งจะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Lindberg ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะให้ความมินิมอลและก็ความหรูหราค่ะ รุ่นที่ 8 ค่ะจะเป็น Precious ค่ะ ซึ่งเป็นกรอบแว่นที่ทำจากทองคำ18 กะรัตค่ะบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้สวมใส่ รุ่นที่ 9 ค่ะ Buffalo Titanium ค่ะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษค่ะทำจาก Buffalo Horn ทำให้มีความคลาสสิกและก็หรูหราค่ะ ซึ่งมีความทันสมัยแล้วก็ให้ความโดดเด่นอีกด้วยค่ะ รุ่นสุดท้ายค่ะ รุ่นที่ 10 รุ่นนี้นะคะก็คือ Morph Titanium ค่ะ ซึ่งปัจจุบันจะไม่มีการผลิตแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป้จะมาพูดถึงรุ่นหลักๆนะคะ ที่ขายดีของทางร้านเรานะคะ ค่ะและรุ่นหลักๆที่ขายดีของร้านเราก็จะมี 4 รุ่นเลยนะคะ รุ่นที่ 1 ค่ะก็จะเป็น Air Titanium Rim ค่ะ ซึ่ง Air Titanium Rim นะคะ จะเป็นลวดไทเทเนียมทั้งหมดเลย ให้ความทนทานค่ะ เรียบหรูไม่ซ้ำใครค่ะ น้ำหนักเพียงแค่ 3 กรัมเท่านั้นค่ะ ซึ่งสามารถดีไซน์ได้ทั้งสีกรอบบน สีกรอบล่างค่ะ หรือแม้กระทั่งขายังดีไซน์สีได้เองด้วยค่ะ บางรุ่นนะคะก็จะมี inner ค่ะ ซึ่ง inner นะคะจะให้ความทันสมัยค่ะมากยิ่งขึ้นเลย และให้ความสวยงามอีกด้วยค่ะและรุ่นนี้นะคะก็จะมีจุดเด่นค่ะก็คือ Iconic Hinge ค่ะ ซึ่งจะมีเหมือนกันกับ Air Titanium เลย ต่อไปค่ะจะเป็นรุ่น Spirit ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะซีรีส์ที่ขายดีของร้านเราค่ะ ก็จะเป็นซีรีส์ 2000 ค่ะ ซึ่งจะเป็นไร้กรอบค่ะ ซึ่งจะให้ความคลาสสิกนะคะ และยังให้ความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ และยังสามารถ customize ได้นะคะ ได้มากกว่า100แบบเลย แล้วก็ customize ได้ดีที่สุดด้วยค่ะ สามารถนะคะเลือกสีได้ทั้งหมด 25 สีค่ะของสีขาและน้ำหนักเบามากๆค่ะ เพียง 1.9 กรัมเท่านั้นนะคะ และอันนี้นะคะยังสามารถเลือกขาได้ค่ะ จะเป็นขาแบบลวดไทเทเนียมนะคะ หรือจะเป็นขาแบบแบนไทเทเนียมค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นขาอะซิเตตนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรุ่น Strip ค่ะ ซึ่งร้านเราจะขายดีอยู่ 2 รุ่นค่ะ ก็คือซีรีส์ 7000 นะคะ ซึ่งซีรีส์ 7000 นี้นะคะ กรอบบนจะเป็นอะซิเตตค่ะ ส่วนครึ่งล่างนี้นะคะ จะเป็นเส้นไนลอนค่ะ ซึ่งอันนี้จะให้ความมีสไตล์แล้วก็มีความเก๋อีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นซีรีส์ที่ 9,700 นะคะ ซึ่งกรอบตัวนี้เนี่ยจะให้ความทันสมัยมากยิ่งขึ้น และยังให้ความสวยงามของเฉดสีด้วยค่ะ รุ่นสุดท้ายค่ะจะเป็นรุ่นที่ 4 นะคะ จะเป็น Tin Titanium ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ ซึ่งจะให้ความเป็นมินิมอลแล้วก็ความหรูหรานั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะสามารถทำให้คุณใส่แล้วเนี่ยมีสไตล์มากยิ่งขึ้นค่ะ และรุ่นนี้ค่ะยังประกวดได้รางวัลนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลที่ดีที่สุดในการแข่งขันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดค่ะ และยังเป็นรางวัลในการออกแบบด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งกรอบแว่น Lindberg นะคะ เราสามารถ custom ได้หมดเลยทุกส่วนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง custom ให้ดูนะคะ ว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตรงไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ซึ่งรุ่นที่เราจะมา custom วันนี้นะคะ ก็คือรุ่น Air Titanium Rim ค่ะ ค่ะ ซึ่งรุ่น Air Titanium Rim นะคะ ก็มีรุ่นย่อยอีกหลาย ๆ รุ่นเลย ลูกค้าที่สนใจที่จะมา custom Lindberg นะคะ สามารถจำชื่อรุ่นแล้วก็เข้ามา custom ทางหน้าร้านได้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ รุ่นที่เราจะมา custom กันจะเป็นรุ่นชื่อว่า Bo นะคะ ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็จะมีความเป็น functional มาก ๆ เลย เหมาะสำหรับทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันที่ขนาดความกว้างนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ เราสามารถเลือกได้ 3 ขนาดค่ะ คือ 45 20 47 21 แล้วก็ 49 21 นะคะ ตัวเลขด้านหน้าคือความกว้างของหน้าเลนส์นะคะ ส่วนตัวเลขด้านหลังคือระยะจากคานจมูกด้านขวาถึงคานจมูกด้านซ้ายค่ะ ส่วนขาเราสามารถเลือกดีไซน์ขาได้ทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะคะ คือแบบที่ 1 เป็นแบบ basic ค่ะ 2 แบบ wide 3 round wide ค่ะ 4 new wide แล้วก็ 5 แบบ curve wide ค่ะ ค่ะ ซึ่งนอกจากดีไซน์ของขาแล้วนะคะ เรายังสามารถเลือกความยาวของขาได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีใบหน้าที่ไม่ได้กว้างมาก สามารถเลือกความยาวขาที่ 135 ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสีของกรอบแว่นนะคะ เราสามารถเลือกได้เป็นส่วนๆเลยนะ เราจะมาเริ่มกันที่ด้านบนของแว่นนะคะ ด้านบนของแว่นนะคะ จะแบ่งออกเป็นสี polish นะคะ ก็คือแบบเงา กับ Sigmatte นะคะ ก็คือแบบด้านค่ะ สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบเลยนะ ค่ะ ซึ่งพอเราเลือกกรอบแว่นด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกรอบแว่นด้านล่างนะคะ เราก็เลือกตามสีที่เราชอบ แล้วก็อยากสวมใส่ได้เลยนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช่วงขาแว่นนะ พอเราเลือกช่วงขาเสร็จแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าขาแว่นนะคะ มีความบอบบาง สามารถเลือกตัว cover นะคะ เป็นตัวพลาสติกนะ สวมเข้าไปได้ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ตามความต้องการได้เลยค่ะ แล้วนอกจากตัว cover แล้วนะคะ เรายังสามารถเลือกใส่สีบริเวณร่องเลนได้ด้วยค่ะ ซึ่งสีนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆเลย ถ้าเป็นสีร่องเลนก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ซึ่งต่อไปนะคะจะเป็นจุดเด่นของตัว Lindberg เลย คือเราสามารถสลักชื่อได้ทั้งหมด 27 ตัวอักษร ซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ โดยจะอยู่บริเวณขาด้านในของแว่นค่ะ พอเราเลือกที่จะสลักชื่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการสั่งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเราสามารถสั่ง clip on เพิ่มเติมได้ โดยที่มีสีให้เลือกด้วยกัน2สีนะ คือสี brown กับสี grey ค่ะ
ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่สนใจ custom กรอบแว่น Lindberg นะคะ สามารถเข้ามาที่หน้าร้าน GG Glasses นะคะ สาขาบางนาได้เลยค่ะ